สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญที่นี้ราคาหนึ่งบาทนะครับ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือเราจะเรียกกันว่าหนึ่งบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ กับหนึ่งบาท หลังวัดพระแก้วปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับผม จุดประสงค์ของผมก็คือ อยากจะเชิญชวนน้องๆเยาวชนเด็กรุ่นใหม่นะครับ หันมาเก็บสะสมเหรียญกันนะครับ เพราะการสะสมการเก็บเหรียญก็เป็นการออมเงินอีกวิธีหนึ่งนะครับ วันนี้นำเหรียญเก่ามาให้น้องๆเด็กๆได้ดูกันก็เพื่อ จะให้รู้ว่าประเทศชาติของเรานั้น เจริญรุ่งเรืองมาด้วยเงินบาทแล้วนี่แหละครับ เงินผมจะเรียกเหรียญคู่นี้ตลอดนะครับว่า เงินบาทสร้างชาตินะครับเหรียญบาทสร้างชาติสร้างแผ่นดินนะครับ เพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็ใช้เงินเหรียญเหล่านี้แหละครับจับจ่ายใช้สอย กันจนมาถึง เปลี่ยนมาเป็นเหรียญบาทรุ่นเล็กในปัจจุบันนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิก นะครับและก็น้องๆนะครับ ที่มาติดตามช่องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ